กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลรินอีกครั้งครับเมื่อสักครู่นะครับเราได้พูดคุยกับดรสมชายเฉลีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท j o a n o c คอร์ a อเวเลชั่นจำกัดนะครับเดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าการสร้างจิตสำนึกที่ดีระหว่างผู้ประกอบการผู้นำหรือสมาชิกจะเป็นผลพวงส่งให้บริษัทหรือธุรกิจนั้นๆก้าวไปสู่ความสำเร็จ แบบยั่งยืนได้อย่างไรไปค้นหาคําตอบเลยครับเอางี้เดือดออรสมชายครับ,ค,รบคือปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการเครือข่ายขายตรงนี้มี6700บริษัทบริษัทอาจจะทําจริงก็ประมาณนักสี่ห้าร้อยนะฮะเพราะว่าคนหมู่มากเนี่ยบางทีการจิตสํานึกในการทําธุรกิจบางทีอาจจะมองไม่เห็นลืมนึกไปหรือคิดไม่ออกอะไรต่างๆนี่พอจะมีไกไล,ลายไหมว่าผู้ประกอบการเครือข่ายขายตรงนี้ควรจะทําอย่างไรวางตัวอย่างไรครับ คือเรื่องของการทําธุรกิจเนี่นะครับปัญหาสําคัญที่สุดถ้าเราพูดกันในช่วงต้นๆเนี่ยที่เราบอกว่าวันนี้โดยเจตนาเราอยากให้ทุกคนที่เข้ามาธุรกิจเนี่ยนะฮะมีความเข้าใจมีแนวทางที่ถูกต้องเดินไปสู่หนทางที่สามารถทําให้สังคมยอมรับได้ว่าเรานั้นเป็นธุรกิจที่เชื่อได้ว่าเป็นธุรกิจที่สุจริตนะครับ,รบไม่ใช่ว่าทําแล้วเอตกลงเขาบอกว่ามันสีเทาหรือเปล่า ทําไปแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะตกลงมันมันของจริงหรือของของปลอมเนี่ยนะฮะไอ้อย่างเงี้ยมันต้องไม่มีความแคลงคลางแคลงใจกันนะครับเะั้นสิ่งที่เราตั้งใจก็คืออยากให้ทุกคนเข้ามาเนี่ยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองวันนี้ท่านอาจจะทําถูกทําผิดไม่เป็นไรครับ,รบผ่านมาผ่านไปแต่เว่าวันนี้ตั้งใจอยากจะเป็นคนดีของสังคมครเราช่วยกันช่วยให้คนที่เดินเข้ามาเนี่ยนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเข้าใจว่าอ๋อรูปแบบไปอย่างนี้แล้วก็สามารถมาปรับความเข้าใจมาดูแนวทางแล้วก็ความตั้งใจหรือรัฐบาลเขาบอกอย่างนี้ภาครัฐบอกว่าอย่างนี้นะมันแนวถูกต้องคุณก็เดินตามเราก็มีความคิดร่วมกันพัฒนาร่วมกก็เป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมนี้นะน <c oughs> ั้นก็เป็นความตั้งใจที่สมาคมอยากทําแล้วก็ทํามาให้เห็นนะในในระยะหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเกือกบสองปีนะคุณกายเราก็ทุ่มเททําให้วันนี้คนที่เข้ามาในธุรกิจแล้วก็ อ,อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับค่อยๆปรับตัวปรับตัวในแนวทางที่ที่คุณกายบอกว่าวันนี้จิตสํานึกของคนที่เข้ามาพอเข้ามาเห็นแล้วเนี่ยค,ความคิดเขาเปลี่ยนไปเพราะบางทีตอน,น,นแรกอยู่คนเดียวอาจจะคิดอีกแบบหนึง่ทงทำอีกแบบหนึง่งแต่พอมาอยู่ในสงังคมรวมๆอาจจะกัง<อ>วลว่าเอ๊ะเราเนี่ยต้องระวังตัวยังไงต้องอย่างนี้ต้องโดดเด่นต้องพยายามทาอะไรเยะอะแยะจริงๆไม่ใช่ ครับถูกไหมอ,อย่างที่ผมได้เรียนนะว่าการทรําธุรกิจยุคนี้ถ้าบอกว่าขายตรงที่ผ่านมาคนก็บอกอุตสาหกรรมนี้ไม่น่าเชื่อถือแต่วันนี้เราพยายามทาให้ทุกคนเชื่อถือคำว่าเชื่อถือเนี่ยไม่จาเป็นต้องไปพูดโฆษณาเกินจริงทําให้เขาดูครับงั้นการที่มีอุตสาหกรรมและก็มีสมาคมและเราก็พยายามสร้างบทบาทความเป็นผู้นําในการทําให้ทุกคนเนี่ยเห็นรูปแบบก็ต้องเสียสละนะคุณกายก็ต้องเหนื่อยกว่เาเท่าทุกคนแล้วก็ต้องพยายาม,มทําให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์นะฮะ โดยการใครไม่ถูกเราก็พยายามทําให้เขาเข้าใจและทําในทา,ทางที่ถูกอะไรที่คนอื่นเข้าใจผิดก็พยายามเปลี่ยนให้คนอื่นให้เข้าใจเข้าซะถูก <c oughs> แล้วพอเป็นแนวทางอย่างนี้ทุกคนก็มีจิตสํานึกเออก็ดีนะเพราะว่าไม่มีใครเขาไม่เจตนาร้าย <c oughs> พอทุกคนมีจิตสํานึกว่าเออแล้วเข้าใจอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็อยากจะร่วมมือพอ <c oughs> ร่วมมือทุกคนก็เดินตามแล้วก็เออเห็นด้วยก็ให้ความร่วมมือในการที่จะ,ะนําไปสู่ความมีจรรยาบรรณ มีเขาเรียกว่ามีความเชื่อถือ,อในระดับที่ว่าไม่ได้พูดเกินจริงสามารถเดินแนวทางที่ถูกต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ภาครัฐกําหนดกฎหมายกําหนดหรือว่าเป็นจรรยาบันมารยาททางาไม่ใช่แค่สังคมนะมารยาททางอุตสาหกรรม,มว่ามารยาทในการทรําธุรกิจจะต้องทําอย่างนี้นะไม่ให้ร้ายไม่ทําให้เสียหายไม่ไปหลอกชาวบ้านหรือว่าไม่ได้โฆษณาให้เกิดความหลงผิด เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ต้องค่อยๆทําแล้วก็ปลูกจิจสํานึกค่อยๆทาไปแล้วนิดวลาหน่อยจนกระทั่งวันหนึ่งทุกคนก็มีเขาเรียกว่ามีจรรยาบรณที่ดีทัศนคติที่ตรงกันครับถูกต้องครับคือเห็นเห็นดีเห็นชอบก็อยากทาคนเขามั่งเรามั่งก็ต่างเรื่องแบบนี้ก็ต้องปรับตัวหากันนะถูกต้องครับครับแล้วก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเราก็ทําทุกเรื่องเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ประโยชน์ อย่าไปคิดว่าจะไม่ได้นะได้ประโยชน์หมดไม่มีเสียนะฮะแล้วก็เราก็พยายามตั้งใจอย่างยิ่งนะครับอย่างเร็วๆเนี้ยนะครับเดี๋ยวคงมีข่าวดีที่อาจจะพา คณะของเราไปดูงานในต่างประเทศนะครับในนามของสมาคมร่วมกับภาค,ครัฐอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งจริงเรา่นี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ได้ทําอะไรเลยอย่างที่บอกวันนี้เราต้องนั่งรอหรือว่าบุกออกไปนะการทาธุรกิจรู้ก่อนก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองไม่่ว่านั่งรอให้เขามาหาเราไม่ใช่การสร้างโอกาสดีกว่าที่รอโอกาสครับทุกท่านะฉ่นั้นสิ่งที่เราพยายามทําก็คือเป็นการสร้างโอกาสแล้กวก็เปิดโอกาสให้โอกาสกับผู้คนครับครับ,รบฉะนั้นมาพูดถึง จิตสํานึกของผู้นําหรือแม่ทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยควรจะสร้างจิตสํานึกให้กับตัวเองอย่างไรก็วันนี้ถ้าเราอยากจะทําธุรกิจแล้วคิดว่ามีจิตสํานึกในการที่อยากจะอยู่ร่วมกันในอุตสาหกรรมนี้แล้วให้คนอื่นเขามองเราในฐานะเป็นผู้กอบการที่ดีแล้วอยากให้อุตสาหกรรมนี้เป็นมุมมองของสังคมผู้อิโพวกที่มองกลับมาหาเราแล้วบอกว่าอุตสาหกรรมนี้ดี เป็นที่น่าเชื่อถือเนี่ยถ้าวันนี้ขายตรงเชื่อถือสะอย่างเดียวเนี่ยนะครับ<ม>อุสตสาหกรรมก็โตอันนี้การจะทําให้ตรงนี้เติบโตและเกิดความเชื่อถือเนี่ยก็ต้องเริ่มที่ตัวเราในฐานะผู้ประกอบการก็คือการมีจิตสานึกที่มุ่งแต่จะนํามาซึ่งประโยชน์ความเชื่อถือก็คือไม่โฆษณาเกินจริงไม่แอบอ้างไม่นําเสนอสิ่งที่เป็นผิดผิดนะหรือวิธีการผิดผิดหรือข้อมูลผิดผิดไม่เอาสิ่งที่เชื่อได้ว่า ไม่สามารถประสบผลได้ไปนําเสนอโฆษณาก็คือเอาเรื่องจริงคือมีเจตนาที่ดีในการบอกต่อไม่ใช่ไปโฆษณาหรือบอกให้คนอื่นหลงผิดคิดเชื่อว่าเข้ามาแล้วจะสําเร็จจะรวยโดยที่มันไม่ได้เป็นตามข้อมูลที่นําเสนอไปสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าหลงผิดก็เป็นจิตสํานึกที่ไม่ไดีที่สุดท้ายเนี่ยท่านจะรวยล้นฟ้ายังไงก็แล้วแต่นะฮะไม่เอาไปไม่ได้หรอกแต่อย่าลืมนะครับอาจจะเป็นกรรมอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าผู้ที่ฟังแล้วเข้าใจผิดแล้วมาลงทุนแล้วเอาเงินที่เขาอุตสาหามาเนี่ยมาจ่ายแล้วทําให้เสียหายเนี่ยอันนี้กรรมครับบุญมัน,นไม่ได้สร้างน,น,นะมันจะกรรมตามอาจจะรวยแป๊บเดียวครับพอหลังจากนั้นมาอาจจะหนักก็ได้อย่าไปทําไม่ไดีต้องสร้างจิตนึกที่ว่าวันนี้เราจะขายแล้วแต่ต้องบอกความจริงนําเสนอสิ่งที่มันเป็นคุณค่าที่แท้จริงอย่าไปพูดสิ่งที่มันไม่ได้สร้างให้ เกิดประโยชน์ใดๆเลยเพราะสุดท้ายเนี่ยผมเฝ้าภาวนานะไม่อยากให้ผู้คนที่ไปบอกต่อพ่อขายตรงเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดเรื่องจริงเนี่ยแต่เรากลัวเลอะเกินคนไีบอกต่อม่รู้จะพูดบอกอยังไงแล้วพอไปบอกต่อ,อแล้วไปบอกก็ทำให้คนอื่นที่เข้าใจผิดเนี่ยเสียหายเนี่ยเข้าเงินมาลงทุนมาซื้อของมาทําอะไรโดยที่เกินความเป็นจริงเนี่ยสุดท้ายมันก็กลับมาหาเราอยู่เดียววันยังคาบก็คือมันก็เป็นความเดือดร้อนที่ถ้าอาจจะไม่รู้หรอกถ้าไม่ได้รับฟังเขา แต่สาหรับผมเนี่ยผมอยู่ในสายการ,รที่ผมฟังหมดเวลาใครเดือดร้อนเนี่ยยิ่งเรายิ่งเอาจดใจจดใจจ่อไปฟังว่ามันเดือดร้อนจากอะไรนั่นคือเป็นจิตสำนึกที่เราต้องสร้างคุณค่าตัวเองก่อนว่าอย่าไปทําครับไม่ดีแล้วก็สุดท้ายเนี่ยวันนี้ถ้าอาจจะรวยล้นฟ้าแต่สุดท้ายคนเดือดร้อนมีมันก็ถ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมจริงมันก็กลับมาหาท่านอยู่วันหนึ่งค่ำคนะครับก็ไม่ได้เป็นประโยชน์นั้นอย่าไปทําเลยนะครับครับ ระหว่างผู้น,ำำนําจํานวนมากที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยแต่จับประเด็นแต่เขาไม่พูดโดยตรงหรอกครับบางคนก็บอกเอยถ้ามันไม่หลอกมั่งเขาก็ไม่ตัดสินใจมาร่วมกับเรามันก็ต้องมีการล่อลอกกลับไปคนซ,ซ,ซื่อไปเรื่อยๆอะไรต่างวันนี้โอ้กว่าจะเข้ามาร่วมเนี่ยมันนานไอ้แบบนี้ทําไงจริงๆวิธีการมันมีครับครับ,นะ,รบนะครับคือไม่ใช่จะใช้วิธีการเดิมๆมีคนมาพูดผมว่าเนี่ยสมัยก่อนนะฮะไม่ไม่ใช่สมัยก่อนอ่ะไม่กี่ปีมาเนี่ยหลายคนก็มักแคพูดว่าธุรกิจนี้ไม่ต้องทําอะไรเลย ชวนคนมาพาคนกลับแล้วรรับเงินเ,ออเคยได้ยินไหมคำนี้เคยบ่อยลเลยคุณไม่ต้องทําอะไรเลยคุณแค่ชวนคนมาหน้าที่คุณชวนคนมาครับอย่างนั้นนะใช่ครับแต่ชวนเข้ามาชวนเข้ามาทําอะไรอ,อนะครับคําว่าชวนมาเนี่ยต้องชวนมามารับรู้ข้อมูลการบอกต่อการสื่อสารยุคนี้ก็มีวิธีการสื่อสารหลายอย่างถ้าเราไปสื่อสารด้วยตัวคนเราคนเดียวก็เป็นการคุยหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถ้ามาฟาพาเข้ามามาฟังเรื่องราวของบริษัทซึ่งมีมาตรฐาน และจิตสำนึกที่ดีของผู้ประกอบการก็ต้องมีมาตรฐานในการบอกต่อก็คือให้วิทยากรผู้บอกเนี่ยบอกข้อมูลที่เป็นจริงบอกเรื่องราวที่มันเป็นคุณค่าบอกสิ่งที่เป็นกระบวนการที่นําไปสู่ความสำเร็จยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาพามาแล้วเนี่ยคุณจะบอกอะไรก็ต้องบอกอะไรับว่าบอกโมเดลของเราเนี่ยธุรกิจนี้จะสําเร็จได้จะรวยได้มันต้องทํำยังไงแล้วบริษัทมีอะไรเช่นมีสินค้าอะไรที่มันเป็นคุณค่าที่สามารถไปนําเสนอแล้วผู้คนไม่ปฏิเสธเพราะบริษัทมีการโฆษณาสินค้านะของว่าเขามีคุณค่านะราคาดีราคาเหมาะสมสรรพคุณมันเป็นมากด้วยสรรพคุณพิสูจน์ได้อย่างไรก็แล้วแต่เป็นคุณค่าที่ลูกค้าพึงเข้าใจว่าอ๋อซื้อแล้วได้อะไรเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังจากสิ่งที่เราบอกต่อ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือธุรกิจว่าทําแล้วจะรวยยังไงถ้าคุณเอาสินค้านะไปบอกต่อเป็นการขยายองค์กร<ม>เป็นการขยายเครือข่ายผวกไอ้พกอันนี้แหละคือคุณค่าเขาเรียกว่าขั้นตอนของการนําเสนอบอกต่อบอกถึงคุณค่าที่แท้จริงคนที่เข้ามาเขาก็โอ้พาคนมาก็จริงแต่พามาฟังเสร็จแล้วพาเขากลับถูกต้องแต่เขารับรู้อะไรไปที่ได้ประโยชน์แล้วเราก็รอรับเงินถ้าเขาตัดสินใจแต่ไม่ใช่ว่าไปขู่บังคับ หลอกเข้ามาว่าไม่ต้องคิดอะไรมากลงทุนไปเลยแล้วรวยขออนุญาตนะครับคอนเซปต์ขายตรงไม่ได้เกิดจากการที่ชวนคนมาลงทุนขายตรงที่ถูกต้องต้องไม่เป็นการชวนคนมาลงทุนเพราะถ้าเป็นการลงทุนไม่ใช่ขายตรงครับต้องพูดอย่างนี้นะครับขายตรงเลยคือเริ่มจากการลงทุนที่เป็นการลงแรงครับไม่ใช่เป็นการลงทุนด้วยเงินถ้าบอกว่าลงทุนด้วยเงิน ผิดคอนเซปต์ครับธุรกิจนี้ต้องเริ่มต้นจากการที่เป็นปัจญาที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้ก่อการหวังสร้างระบบธุรกิจที่มีสินค้าบริการแผนการตลาดแล้วก็ระบบฝึกอบรมที่หวังให้ผู้คนที่เข้ามาเนี่ยนะครับได้ใช้สิ่งที่บริษัทได้สร้างขึ้นเป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาสให้ผู้คนในสังคมนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่จำกัดเพศวัววยวัยวุฒิคุณวุฒธการศึกษาเงินทองเงินไม่จําเป็นต้องมีเงินเยอะ แต่สามารถเข้ามาใช้ระบบมีโอกาสในการสร้างรายได้อย่างทัาเทียมกันแล้วก็แซงกันได้ไม่ยังไ็นต้องมาลงทุนเยอะๆลงทุนน้อยๆก็ได้แต่สามารถเข้าใจว่าวันนี้เราลงแรงเราลงเวลาเราทุ่มเทกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้เอาคุณค่าแท้จริงเป็นนาเสนอแล้วได้สร้างเครือข่ายนี่แหละครับคือคอนเซ็ปต์ที่ถูกต้องรเรียกว่าเป็นธุรก,กิจที่ถูกต้องคเดี๋ยวเติมเต็มอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้นะเพราะว่าค,คนจํานวนมากบอกว่ามาๆมา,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 มาลงทุนมาเอาเงินมา เดี๋ยวเรากรอกข้อความให้เองคุณไม่ต้องทําอะไรแค่เอาเงินมาลงทุนไอ้แบบนี้เนะี่ยเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือวิธีการไม่ถูกต้องนะก็ยังได้เรียนให้ทราบนะว่าถ้าลงทุนก็คือผิดคอนเะซ็ปต์ถ้าสมัครสมาชิกไม่ต้องกรอกเดี๋ยวกรอกให้เองคือกออกได้อันนี้ก็เป็นการบริการเหมือนเราไปแบงก์เนี่ยบางคนเขียนใบสลิปไม่เป็นบใบฝากใบถอนไม่เป็น เจ้าหน้าที่แบงก์ก็เขียนให้ได้แต่เวลาเซ็นชื่อก็บอกว่าจานวนเงินอ่ะเขียนเองนะเพราะเขาไม่รับผิดชอบนะก็รับรู้ว่าคุณจะทําอะไรจะฝากจะถอนก็เจนกันไปแต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ก็จ่ายเงินให้ไปเฉยๆเขาก็ไปทํ้เองทุกๆเรื่องแล้วไม่รู้เลยไปลงทุนยังไงเขาก็ไปเองอย่างนี้ก็ไม่ถูกหลักต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจนี้จะได้เงินทําไมเราถึงตัดสินใจซื้อซื้ออะไรครับเวลาเอาเงินไปให้ธุรกิจขายตรงจาไว้นะครับคือการซื้อสินค้า แล้วแถมด้วยแบบธุรกิจก็คือมีเรื่องของพ่วงธุรกิจไปด้วยถ้าคุณเข้าใจคุณวางแผนถูกคุณก็ได้ประโยชน์จากธุรกิจในวันที่ข้างหน้าที่คุณอยากจะลงทุนแล้วก็ขยายการลงทุนจากการที่คุณได้มาซื้อสินค้าลงทุนโดยการลงแรงลงทุนโดยการมาเรียนรู้ยังไม่ใช่ว่าลงทุนด้วยการลงเงินอย่างเยอะๆผิดคอนเซปต์ <concept. S 1> เริ่มต้นด้วยเงินที่คิดว่าเหมาะสมที่คิดว่าเป็นศักยภาพความสามารถของเราหลังจากนั้นโดยการ เอาสิ่งที่เป็นคุณค่าไปบอกต่อเพราะขายตรงต้องคือการบอกต่อแต่ไม่ใช่ลงทุนซะเองเหมือนบางบริษัทที่บอกว่า,วาไม่ต้องทําอะไรมาหาคนมาก็เลียเล้ยงนเลียเล้ยงอ,อ้น,นี้ก็เรียกว่าธุรกิจแบบจัดคิวเงินอันนี้อันตรายรนะผิดกฎหมายนะคุณกายก็คือผิดคอนเซ็ปต์ผิดคอนเซ็ปต์ไม่ถูกต้องครับครับนี่แหละคับท่านผู้ชมครับการที่จะทําอาชีพเครือข่ายหรือขายตรงนะครับเราต้องเรียนรู้เองทําเองแล้วก็ประสบความสําเร็จเองครับ ทุกที้จะขอขอบคุณดรสมชายชลีละหานะครับประธานกรรมกรารบริษัทจอยแอนคอร์บอลเ a ชั่นจำกัดนะครับที่เกียรติร่วมบริการครับขอบคุณครับครับ,รบเดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยพลิกฟ้าพักคู่เดียวครับ ภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตกค้นหาคำตอบดีๆได้ที่ c คลีโอสารสกัดจากธรรมชาติด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด c คลีโอคืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบผลิตโดยบริษัทเนเจอร์เฮิร์บจัดจำหน่ายโดย Joy ์นคอยโทร02-975-5858 สถานีการจนามณีเสถียรนะคะในช่วงของรวยเลือกได้ค่ะทางช่อง i อ t v นะคะ